การภาวนา มันเป็นทั้งมันนั่นแหละทุรนทุรายอยู่ภายใน อันหนึ่งบังคับไม่ให้ดีดไม่ให้ดิ้น สติปัญญาศรัทธาความเพียรบังคับบีบไม่ให้ดิ้น แต่กิเลสมันก็ดิ้นมันก็ไม่เคยดิ้นกิเลสไม่เคยอยู่เป็นสุขละมันดิ้น ยิ่งอากาศอบอ้าวไปแล้วภาวนาไม่เป็นท่าเลย หาเย็นๆอย่างนี้พอดี การภาวนามันขึ้นอยู่กับทางด้านจิตใจ คือถ้าหากว่าใจดี การภาวนา สงบ พูดถึงเรื่องทางความสงบสมถะสงบได้ดี พูดถึงเรื่องการปัญญาเรื่องของปัญญาก็เพลินตัว ในการพิจารณาแก้ไขถอดถอนสิ่งที่เป็นข้า ก็ดีเนี่ยคืออากาศเย็นเนี่ยทำช่วยได้หลายด้าน ถ้านั่งภาวนา ถ้าจิตดีที่อย่างเดียวอะนั่งกี่ชั่วโมง ก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าจิตไม่ดี ไม่ได้เรื่องภาวนา มีแต่อะไรพูดไม่ถูกเนาะ ภาวนาเวลาเท่ากัน แต่ จิตดีจิตไม่ดี คือจิตสงบได้เร็ว หรือจิตเพลินทางด้านปัญญาคล่องตัว กับจิต ไม่ออก ทางด้านปัญญาเซ่อซ่าซ่า ให้ลงสู่ความสงบก็ไม่ยอมลงอย่างนี้ลำบาก การภาวนาบอบช้ำมาก เวลาเท่ากันก็ตามนั่งภาวนา กี่ชั่วโมงก็ตามแต่เวลาเท่ากัน วันเอาจิตที่ภาวนาไม่สะดวกคืนวันนั้นแหละเป็นคืนที่บอบช้ำมาก ถ้าจิตสะดวกแล้วเวลาเท่ากันก็ตามเช่นเรานั่ง5 ชั่วโมงหรือ6 ชั่วโมง ถ้าจิตสงบดี6 ชั่วโมงเท่ากันก็ สบายสบายธรรมดาธรรมดา ถ้าจิตไม่ดีนี่เหมือนชอกช้ำไปหมดเลย มันขึ้นอยู่กับจิต เพราะงั้นพระ ท่านผู้ที่เข้านิโรธสมาบัติเช่นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าหรือท่านผู้เชี่ยวชาญทางนิโรธสมาบัตินี้ท่านเข้านิโรธสมาบัติถึง7 วันท่านถึงออก ในขณะที่เข้านั้นไม่มีปัญหาอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องเลย ท่านไม่ได้ใช้สมมุติ เช่นทุกขเวทนาก็เป็นสมมุติอันหนึ่งเหมือนกัน เมื่อขันธ์มันไม่มีความหมายใน ไม่เป็นสมมุติในจิตของท่านแล้วท่านปล่อยออกไปจากนั้นแล้ว เรื่องสมมุติทั้งมวลมันก็เข้าเกี่ยวข้องมาได้ขันธ์รูป เป็นสมมุติ เข้าไปเกี่ยวข้องมาได้เวทนาก็ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องจิตไม่ได้เหมือนกัน สัญญาสังขารวิญญาณปลดปล่อยสงบเวลาเช่นนั้น พักเครื่อง จิตสงบตัวนั่นท่านเข้านิโรธสมาบัติถึง7 วันก็มี ในหนังสือในตำรามีอย่างนั้น7 วันเข้านิโรธสมาบัติก็ออกเช่นอย่างพระกัสสปะท่านชำนาญทางนิโรธสมาบัติ เข้านิโรธสมาบัติท่าน7 วัน อันนี้ท้าวสักกะเทวราชอยากทำบุญกับพระกัสสปะ ท้าวสักกะเทวราชกับนางสุชาดา พอรู้แล้วว่าพระกัสสปะท่านจะออกนิโรธสมาบัติในวันคำลบ7ก็คือวันนั้นนะ ตอนเช้ามาก็มาเตรียม อยู่ทางท่านออกบิณฑบาตนั่นแหละ เราทำเป็นคนแก่นะ สองเท่านะ ท้าวสักกะเทวราชกับนางสุชาดาเลยอะไรไม่ใช่ใช่ไหมท่านมหา แล้ว มา ตั้งอะไรกระต๊อบอยู่ข้างๆทางที่ท่านไปบิณฑบาตนะ ความจริงเป็นท้าวสักกะเทวราชนะคือแปลง เพศแปลงอะไรทุกอย่าง ปลอมตัวมากระถูกนะนั่นคนบุญ ปลอมมาจนได้บุญ นางสุชาดาก็ปลอมเป็นแก่ ท้าวสักกะเทวราชก็ปลอมเป็นคนแก่ เรียกว่า เป็นคนที่น่าสงสารว่างั้นมาอยู่ข้างๆถนน ข้างทางที่ท่านจะออกไปบิณฑบาต มาก็โอ้นี่เท่าเอ้ยวันนี้พระท่านมาบิณท่านมาโปรดฉันแล้วนี่พระท่านมาบิณฑบาตนี่ ความจริงก็สองหลึงมัดติดกันแล้วเข้าใจไหมสองหลึงต่อบวกกันเข้าเป็นบาทนึง สองหลึงติดกันพากันเข้าใจเปล่า พูดกันเรียบร้อยตกลงกันมาจากชั้นสวรรค์นู่น แล้วเวลามานี่เท่าเหมือนก็ไม่รู้วิธีกันเลยแล้วเป็นไงผู้เฒ่าถ้าไว้วันนี้พระท่านมาบิณฑบาต มีสิ่งของที่จะทำบุญให้ทานไหมวันนี้ ตามธรรมดาถ้าวันพระท่านมาบิณฑบาตของไม่มีเสีย ถ้าของมีพระท่านไม่มาเสียวันนี้เป็นยังไงมีไหมเท่าไม่มีไงเตรียมมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนะ ทำท่าว่างั้นท้าวสักกะเทวราชท่านนั้นก็ทำท่าเป็นกุลีกุจอไปเดี๋ยวหาดูก่อนนะว่ะ ไปโอ้นี่มีมาว่ะ มาใส่บาตรพอวางของมาใส่บาตรพูดเท่านั้น กลิ่นมันตลบอบอวนมันกลิ่นของทิพย์ไม่ใช่กลิ่นของธรรมดา
นั่งเฉยๆอย่าโดนขา
พระกัสสปะท่านก็ทราบทันทีโอ้ทำไมมหาวีรมาทำอย่างนี้ล่ะ ว่า พระกัสสปะทำไมมหาวีรมาทำอย่างนี้ โอ้ขึ้นชื่อว่าบุญแล้วใครอยากได้ทั้งนั้น หมดท่าเลย ขึ้นชื่อว่าบุญแล้วใครก็อยากได้ทั้งนั้น ว่าว่าบาเลยไม่ทราบจะบอกว่านิ่งเลย นี่เห็นไหมล่ะ เรื่องของ เราพูดมาเรื่องไหนมันมานี่นะลืมแล้ว ไปตั้งต้นใหม่นะ
ทีแรกเริ่มมาตั้งแต่เรื่องฝนตกกรรมฐานดี
ภาวนาดีเจ้าค่ะ
กรรมฐานดีอ๋อออกจากนั้น
อากาศนี้ภาวนาดี
ก็เกี่ยวกับเรื่องนิโรธสมาบัตินะ พวกเรานั้นนิโรธสมาบัติกับหมอนเข้าใจป่ะล่ะมันผิดกัน พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งพระพุทธเจ้าหนึ่ง พระสาวกทั้งหลายองค์ที่ท่านชำนิชำนาญในทางนิโรธสมาบัติเช่นพระกัสสปะหนึ่ง ท่านเข้านิโรธสมาบัติ เข้าอย่างที่พูดนี่ เข้าท่านเข้าพักขันหมดคำว่าขันก็คือกองรูปก็มีความหมายในจิต ที่ไม่เข้าถึงเวทนาที่มีอยู่ ในรูปอันนี้จึงไม่มีความหมายสัญญาสังขารวิญญาณอาการทั้งห้าเป็นสมมุติจึงไม่มีความหมายเวลานั้นจิตพัก ท่านเข้านิโรธสมาบัติ ใน7 วัน หรือกี่วันแล้วแต่ท่านจะกำหนดเอา นิโรธสมาบัติ เวลาท่านออกที่นี่พระท้าวสักกะเทวราช คือตามธรรมดาพระท่านที่ออกจากนิโรธสมาบัตินั้น ผู้ที่ไปทำบุญให้ทานมานั้นถือว่ามีอานิสงส์มากที่สุด ท้าวสักกะเทวราชจึงต้องทำอย่างนั้น ลงมาจากชั้นสวรรค์ กับนางสุชาดามา ทำตนเป็นคนแก่อยู่ข้างทาง แล้วบ้านก็ทำเป็นกระต๊อบ ก็นิมิตเอาเนี่ยอย่างนี้ แต่พอเห็นพระกัสสปะท่านบิณฑบาตมานั่นก็ ทำพิธีอย่างนั้นแหละ อย่างที่กล่าวตะกี้นี่เวลามาใส่บาตร ของมันเป็นของทิพย์ ไม่ใช่ของธรรมดาเรา มันก็ตลบอบอวนพระกัสสปะท่านรู้ทันทีเลยนะ ถึงได้ว่าให้ พระสกาเทวราชซึ่งทำตนเป็นคนแก่ แล้วทำไมมหาวิทย์จึงมาทำอย่างนี้ล่ะ คือหมายความ มาอะไรมาดักเอาบุญก่อนประชาชนทั้งหลาย ว่างั้นน่ะ ความหมายว่า พระสกาเทวราชก็บอกขึ้นชื่อว่าบุญแล้วใครๆต้องการกันทั้งนั้นคือทั่วโลกก็ต้องการกันหมด พระกัสสปะก็เลยไม่ทราบจะว่าไง ก็เลยไปเรื่องก็มีต่อกันไปแต่เราไม่พูดมากไปกว่านั้น นี่พูดถึงเรื่องบุญ ความดี ทำให้เป็นบุญคือความสุข ความชั่วนั้นทำให้เป็นทุกข์ ความดีนี่จึงไม่เป็นของคือเป็นของล้าสมัย จอมปราชญ์ทั้งหลายนิยมชมชอบทนุถนอมบำรุง รักษากันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยโลกอย่างน้อยพออยู่ได้เพราะมีความสุข เหมือนกับคนขี้โรคขี้ภัยนี่แหละพออยู่ได้เพราะยาเพราะหมอถ้าไม่มียามีหมอแล้วไม่มีความหมายถึงเล็กก็จะใหญ่ น้อยก็จะมากถึงขั้นตายได้ นี่คนเราก็เหมือนกันมันมีตั้งแต่บาปแผดเผาอยู่ตลอดเวลาแล้วใครจะไปทนได้ล่ะ ความทุกข์ อย่างนิดเดียว มันก็ไม่สะดวกสบายแล้วท่านจึงแปลว่าทุกขังแปลว่าอะไรแปลว่าทนไม่ได้คือครับธรรมชาตินี่เข้าไปบีบบังคับแล้วไม่มีใครทนได้ล่ะอยู่เฉยๆก็ต้องดีดต้องดิ้นสงบตัวไม่ได้ทั้งที่ว่าทนไม่ได้เนี่ยคือทนสงบตัวอยู่นั่นไม่ได้ต้องดีดต้องดิ้น คนทุกข์ทุกขัง แปลตามศัพท์แล้วก็แปลว่าทนไม่ได้ อันนี้เมื่อใครใครก็ทราบแล้วว่าความทุกข์นั่นเป็นยังไงสัตว์ก็รู้คนก็รู้ท่านจึงแปลเอาทับศัพท์เอาเลย ยัมปิฉังนรคติตัมปิทุกขังหรือชาติปิทุกขาชราปิทุกขามานังปิทุกขัง คือเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์คำว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์ทุกข์เข้าใจแล้ว ก็คือมันทนอยู่ไม่ได้เนี่ย ทีนี้มันเป็นศัพท์ที่ เคยชินเป็นศัพท์ที่เข้าใจกันหมดแล้วก็บอกว่าปรารถนาสิ่งใดที่ไม่สมหวังก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์เข้าใจไปหมด เนี่ยว่าทุกข์ถ้าว่ามีตั้งแต่นี้ทุกข์ตัวสัตว์แล้วเป็นยังไงโลกนี้มีความหมายอะไร ใครอยากมาอยู่ใครอยากมาเกิดเกิดภพใดชาติใดก็ตามในกำเนิดใดก็ตามไม่มีใครต้องการจะเกิดเพราะเกิดเพื่อเอาทุกข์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 ซึ่งไม่มีความสุขเข้าไปเจือปนเลยเพราะความดีไม่มีความสุขก็ไม่มีมีแต่ความชั่วช้าลามก อย่างเดียวแล้ว ผลิตผลขึ้นมาให้เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนแผดเผาไปหมดโลกดินแดนนี้แล้วใครอยู่ได้ล่ะ อยู่ไม่ได้ นะปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงสอนให้พวกเราทั้งหลายได้รู้ให้มีวิธีหลบหลีกปลีกตัวเดินทางไม่ก็ตาม มันมีท่าน้ำหรือมีต้นไม้อยู่สองฟากทางมันก็มองเห็นแล้วเย็นตาเย็นใจนะ มองเห็นน้ำก็เย็นใจทั้งๆที่ยังไม่ได้ดื่มมองเห็นร่มไม้เย็นใจแล้วทั้งๆที่ยังไม่ได้เข้าร่มไม้นั่นแหละความดีเป็นอย่างนั้นเป็นที่หวังของสัตว์ทั้งหลาย ก็ดังที่พูดวันนั้น พูดถึงเรื่องว่าทุสานโสมันเป็นประโยคใหญ่โตเหตุที่จะนำมาพูดอยู่บ่อยๆคิดดูที่ว่าออกจากที่นี่แล้วนั่นแล้วเมื่อไรเราจะพ้นจากทุกข์อย่างที่เสวยอยู่เวลานี้ สักทีหนึ่ง ที่สุดไม่มี เพราะเราได้สร้างกรรมไว้มากต่อมากกว่า ความจริงแล้วมีทำไมจะไม่มีทุกข์ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทำไมจะแปลไม่ได้ ทุกข์มากขนาดไหนก็ยังจะต้องแปลสภาพยังจะหมดทุกข์แต่มันกว่าจะหมดทุกข์คนสิมันนานขนาดไหนน่ะ ท่านถาม ที่ว่าที่สุดของทุกข์ยังไม่มีเนี่ยคือหมายถึงความทุกข์มากๆเนี่ยมันนานแสนนานกว่าที่จะหมดทุกข์จึงบอกตัดเอาซะเลยว่าที่สุดของทุกข์ไม่มี มันให้มันตรงกับความทุกข์มากๆถึงขนาดนั้นก็ตาม ก็ยังได้ พูดอยู่ว่า ถ้าเราได้พ้นจากกำเนิดทางเนี่ยในสัตว์นรกเนี่ยออกจากความแผดเผาในหลุมนรกนี้ไปแล้ว เราได้กำเนิดเป็นมนุษย์เราจะต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้มากมูลทีเดียว ประหนึ่งว่าการที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลและจะพ้นจากนรกพวกนี้จะมาถึงในวันพรุ่งนี้นี่ ความจริงมันกี่กับกี่กันนะเพราะความแผดเผาของทุกข์มันมากขนาดนั้นแหละ จึงทำให้ความก็ยิ่งต่อความสุขทั้งหลายแม้จะเป็นเวลานานถึงจะได้พบได้เห็นก็ตามแต่ประหนึ่งว่าจะมาในถึงวันพรุ่งนี้ในความสุข จะสร้างบุญในวันพรุ่งนี้ มันเป็นอย่างนั้น แล้วไม่สงสัยด้วยอย่างแน่นอนทีเดียวว่าจะต้องสร้างบุญอย่างแน่นอนไม่ประมาทดังที่ชาติที่เป็นมาแล้วเหล่านี้ จะเป็นผู้ไม่ประมาท จะถึงพร้อมด้วยศีล ด้วยธรรมท่านว่า จริงๆนี้ก็มากล่าวให้ พี่น้องทั้งหลายฟังเสมอเพราะมันเป็นบทที่หนักมาก เรื่องความทุกข์ที่ดัดสันดานสัตว์นั่นเรายกตัวอย่างมาให้เห็นนี่แหละ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งปลอมแปลงเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลย คำว่าพระพุทธเจ้าก็คือเอกนามจริงดังเคยพูดไปแล้วหนึ่งไม่มีสองคืออะไรพระญาณอย่างทราบเหตุการณ์ทั้งหลายนี่ไม่มีคำว่าเป็นสองว่าคือถูกแล้วจะกลายเป็นผิดไปอย่างนี้ไม่มี นั่นพระอาจารย์พระพุทธเจ้ารับสั่งเป็นอันเดียวเท่านั้นว่ายังไงเป็นอย่างนั้นกับพระญาณ แล้วพระพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นมาแต่ละครั้งละครั้งนี้ไม่มีทีละสอง เพราะเกิดยากมากถ้าพูดภาษาว่าเกิดนะไม่มีอะไรเกิดยากยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่จะมาเกิด เพราะมาเกิดนั้นก็เท่ากับมารื้อถอนขนสัตว์ขึ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายกองทุกข์มีหลายประเภทนี่ ไม่ใช่ประเภทเดียวกองทุกข์มีหลายประเภทผู้ที่อยู่ในต่ำต่ำก็ได้เลื่อนขึ้นมาผู้ที่เบาบางก็พ้นไปพ้นไปผู้ที่มีบุญมากซึ่งได้เคยสั่งสมอบรมไปแล้วตั้งแต่กาลแล้วก่อนพอพระพุทธเจ้าองค์นี้มาก็เหมือนกับมา เพิ่มหรือมาต่อหอปราสาทให้ยอดหอปราสาทขึ้นผึงเลยผึงเลยผึงเลย นั่นพระพุทธเจ้าจะมาอุบัติแต่ละพระองค์เป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อไหร่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเรื่องใหญ่โตมากทีเดียว ที่จะให้ความสุขแก่โลกแก่สงสารยิ่งผู้ที่มีความทุกข์มากทำไมจะไม่มุ่งหาความสุข คนจะตายแล้วทำไมจะไม่วิ่งหาที่พึ่งนี่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์มาตรัสรู้เป็นที่พึ่งของโลกขนาดไหน ไม่มีใครจะเกินพระพุทธเจ้าเรื่องทำประโยชน์ให้โลกนั่นน่ะนี่ฟังสิ นั่นหมายถึงว่าเกิดยาก เกิดได้ทีละพระองค์ ภาษาเราเรียกว่าทีละองค์ เท่านั้น ไม่เคยปรากฏว่าเกิดกันเป็นซ้ำสองเลย แล้วการปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านี่ปรารถนาแทบเป็นแทบตาย หรือว่าเป็นตายก็ไม่ว่าละมากี่ภพกี่ชาติ ถึงขนาดนั้นยังล้มไปได้ เพราะมันไปยากเดินยากที่จะขนสัตว์โลกทั้งโลกนี่ให้พ้นจาก ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยนอกจากเจ้าของตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ก็ยังจะต้องเป็นภาระสั่งสอนสัตว์โลกอีกหนักขนาดไหนก็ไม่รู้เจ้าเพราะฉะนั้นจึงเกิดยาก ปรารถนาไปนี้ยังไม่ถึงไหนเนี่ยล้มแล้ว คือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเป็นโพธิญาณ เพื่อจะได้ตรัสรู้ยังไม่ถึงไหน ล้มแล้ว ความปรารถนาล้มแล้วล้มแล้ว คือไม่สำเร็จ เดินทางไม่ถึงจุดหมาย ไปถึงแค่ใดที่แค่ใดแค่หนึ่งแล้วก็ล้มไปเสีย ล้มไปเสีย ผู้ที่จะถึงจุดหมายปลายทางได้ จึง มีจำนวนน้อยมากถ้าเทียบกับผู้ที่ล้มไปในความปรารถนาด้วยกันนะปรารถนาพระพุทธเจ้าด้วยกันเนี่ยสมมติว่ามีร้อยรายอย่างเงี้ย จะเป็นไปได้เพียง5 รายเป็นอย่างมากนอกนั้นล้มเหลวล้มเหลวยากไหมฟังที่